กินบ่อนนอนศาลาของหลวงตาห่มผ้าผีเคยไปเดินขายดีและขายยาตามท่ารถอู่ทองเมืองสุพรรณถิ่นบ้านฉันอันสวยสดชีวิตช่างรันทดโอ้ความหลังเจ้าสังทอง บุญพาให้ได้ดีอยู่ดนตรีจุฬารัตน์คุณครูผู้ช่วยอัดอัดแผ่นเสียงเพียงนำร่องครูมนใจประเสริฐให้กำเนิดชื่อสังทองดาวเด่นเป็นนักร้องหน้าอัปลักษณ์ของนักเพลง ดวงดังรังไม่หยุดฉุดเท่าไรก็ไม่อยู่ก้มหน้ากราบลาครูตั้งวงใหม่ใจวงเวงกรรมเก่าแต่ชาติก่อนย้อนกลับมาถมตัวเองโชดช่วงดวงนักเลงจึงทลาเข้าหาตาราง ใครเราจะอยากเลวต้องล้มเหลวเพราะกรรมแกล้งบาปนำและกรรมแกล้งวอนอย่าแช่งและทาทางอยากเกิดเป็นคนดีแต่วันนี้กรรมนำทางชั่วดีหรือที่ห่างดูตัวอย่างองคุลิมาลตอนนี้ทั้งชีวิตขออุทิศให้กับลูกเจ็บร้าวถึงกระดูกเพราะผมถูกเมียทิ้งขว้างอยากเกิดเป็นคนดีแต่วันนี้กรรมนำทางชั่วดีหรือที่ห่างดูตัวอย่างองคุลิมาล ขอบคุณมากนะฮะก็ฟังไป ก็เป็นบทเพลงของอาสังทองสีใสนะฮะ ก็ฟังผมว่ามันก็ มันมันรู้สึกอรรถรสของเพลงนะฮะมัน ผมก็กราบขออนุญาตครูด้วยนะฮะ